ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลา อยู่บ้านคุณก็เป็นมืออาชีพได้ครับ อาจารย์เอครับโฆษกประจำสถาบัน The Magic Academy ครับและเทรนเนอร์ศาสตร์นวดไทยครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกกับทุกๆคนครับตอนนี้สถาบัน The Magic Academy ครับเปิดคอร์สออนไลน์ความงามหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง หลักสูตรที่คุณจะได้เรียนครับมีทั้งหมดเจ็ดวิชาครับไม่ว่าจะเป็นนวดหน้ายกกระชับปรับรูปหน้าครับ สอง สปาตัวครับ สาม สปามือสปาเท้าครับ สี่ นวดศีรษะและดูแลเส้นผมครับ ห้า แว็กขนมืออาชีพครับ หก นวดเซลลูไลท์ครับและ เจ็ด บริหารธุรกิจครับคุณจะได้เรียนทั้งหมดเจ็ดวิชาครับซึ่งในเจ็ดวิชานี้ครับถ้าเรียนสดนะครับมูลค่าคอร์สอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแต่วันนี้คอร์สออนไลน์ครับปกติแล้วเราเปิดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับพิเศษสำหรับช่วงนี้ครับแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับและที่สำคัญครับคุณยังมาอัปเดตเรียนสดกับเราได้นะครับสอนโดยผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพของสถาบัน The Magic Academy ครับ เราให้หมดทุกความรู้ให้หมดที่คุณอยากจะรู้ครับ และพบกับอาจารย์เอและผู้เชี่ยวชาญสถาบัน The Magic Academy ในห้องคอร์สออนไลน์นะครับ